ครับผมมาลองเสียงลำโพง Bose นะฮะลำโพงบลูทูธนะฮะเป็น Portable นะครับ Smart Speaker นะครับรุ่นนะฮะนี่ครับมีกล่องอุปกรณ์ครบเลย มีแบตในตัวนะครับผมนี่ฮะหิ้วเป็น หิ้วไปไหนได้สะดวกมากนะครับผม ลำโพงเสียงดีมากๆนะฮะ Bose ไม่มีตำหนินะฮะ นี่นะฮะ สภาพสวยมากนะ อันนี้ลองกับไอโฟนนะฮะต่อเชื่อมนะฮะ ลดเสียงนะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะฮะมีไฟโชว์นะฮะนี่นะฮะ หรือลดเสียงเพิ่มเสียงที่นี่ได้นะครับที่มือถือเราได้แล้วแต่เรานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลอง Spotify อ่ะลอง Spotify หน่อยครับอ่ะ นี่นะฮะ เสียงดีมากนะฮะ นี่ Hi-Res Audio นะฮะเปิดนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ อ่าไมเคิลแจ็คสันนะนี่ Spotify นะครับผม ถือหิ้วได้นะครับผมนะฮะเสียงดีมากๆนะฮะ อ่า เสียงดีมากนะฮะ โอเคครับผมครับฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
She was more like a beauty queen.